ปืนที่แม้ไม่มีใครอยากจะเล่นมันเลยด้วยซ้ำ ปืนที่ไม่มีใครคิดเลยว่ามีปืนเหี้ยนี่อยู่ บางคนยังไม่รู้เลยมั้งว่า ปืนเหี้ยนี่มันชื่ออะไร ผมให้พวกคุณเดา มันคือปืนอะไร สาม สอง เออ เดี๋ยวบอกเองแหละ ไม่ต้องรอ โอเค ทุกคนก็คงจะรู้แล้วล่ะ กดเข้ามาปกแม่งเฉลยขนาดนั้นนะนะ ช่างมันเถอะ CZ ห้าสิบสอง ปืนพกที่ผมว่ากากที่สุดในบรรดาปืนพกทั้งหลายแล้วนะ แหม มึงถูกสร้างมาเพื่อบอทในเกม Arena Breakout เท่านั้นแหละ เข้าใจไว้ ไอ้ CZ ห้าสิบสอง ใครที่โดนไอ้ปืนเหี้ยนี่ยิงตายทุกคนครับ นั่นคือแค่ภาพลวงตา มันแค่คือภาพลวงตา คุณต้องหลอกตัวเองว่ามันคือแค่ภาพลวงตา นะ เพราะว่าไม่มีใครอยากจะโดนไอ้ปืนกากเหี้ยนี่ยิงตายแม้แต่คนเดียวหรอกนะ ไม่ว่าจะเป็นบอทก็ตามที ผู้แฝงตัวก็คงไม่อยากจะเล่นมันด้วยซ้ำ แต่ก็ต้องทำใจนะ เพราะเราว่า เพราะว่าเกิดมาพร้อมกับไอ้ปืน CZ ห้าสิบสอง เนี่ย เฮ้ย เอาตรงๆเลยนะ ผมไม่เคยคิดจะ ไม่สิ ไม่ใช่เคยคิด ไม่รู้จักมันเลยด้วยซ้ำ ไม่ว่าจะเคยหยิบมันหรือเคยเห็นมันผ่าน แต่ก็ไม่เคยคิดจะอ่านชื่อ ผมรู้ว่าพวกคุณก็เหมือนกันแหละ ไม่คิดจะอ่านชื่อปืนหรอกนะ โดยเฉพาะไอ้ปืนกากๆอย่างนี้ ประสบการณ์ใช้ปืนหมาที่ดิเหรอ ไม่มี ไม่สิ มันไม่ใช่ปืนหมาเลยต่างหาก มันคือปืนกาก การแต่งปืนเหรอ เฮ้ย อย่าหวังอะไรกับปืนกากๆนี่เลย ขนาดเกมยังไม่ให้ค่ามาด้วยซ้ำ ดู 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 นอกจากจะติดกระดิ่งเนี่ย แค่เนี้ย เฮ้ย ช่างเป็นปืนที่กากอะไรแค่นี้ พอสุดท้ายแล้วผมก็ต้องหยิบมันมาเล่น <laughs> เพราะอะไรนั่นเหรอ ก็เพราะมันน่าจะสนุกดียังไงล่ะ ก็ดูมันสิ ไม่มีใครเคยคิดอยากจะเอาลงไปเล่นหรอกนะ บอกไว้ก่อนเลย แม้ว่ามันจะถูกแค่ไหนก็ตามที มันก็มีปืนพกที่ถูกกว่านี้อีกเยอะ เข้าใจไว้เลยนะ ไอ้ CZ ห้าสิบสาม นุษย์อะนะ เฮ้ย อ้า เหี้ย ตกใจหมดไอ้สัตว์ เหี้ยก็ตกใจกระสุนบอทไอ้ห่ำ ทำไมวะ
อยู่ข้างล่าง วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว วิ่งไปหลังนู้นแล้ววิ่งไปนู้นแล้ว มันจะวิ่งไปท่าเรือมันจะวิ่งไปท่าเรือตรงนี้ อยู่หลังต้นไม้ อุ้ยเฮียอ้อตูดกู อยู่ในพุ่มอยู่ในพุ่ม เออ นั่นแหละ เออ นั่นแหละ เต็มเต็มเลยกระเด็น <laughs> ไอ้เหี้ย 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 นี่นี่นี่ศพอยู่นี่อยู่นี่
เสียงมันหายไม่รู้เป็นเพราะอะไรเนี่ย ไม่รู้เป็นที่โทรศัพท์หรือเป็นที่เกมกันแน่ ใช้ไอ้โทรศัพท์ iPhone สิบเอ็ด เนี่ย แล้วก็ใช้แอปอัดของมันเองอะไม่รู้มันปกติมันก็ใช้ได้ทำไมมันหายก็ไม่รู้ เอาเป็นว่าสำหรับปืน CZ 52 แล้วก็ไม่ดีอยู่ดีแหละ ใช้ปืนอื่นเถอะ ขอร้อง